มีสองหลัง
สวัสดีค่ะ ก็ชื่อเหวินอี้นะคะ ตอนนี้ก็มาเข้าร่วมโครงการค่ะของ YSP นะคะ ที่เราจะมาช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่อยุธยากันค่ะ ถามว่าความรู้สึกใช่ไหมคะที่ได้รับในวันนี้ค่ะ จริงๆก็ได้เห็นแบบว่าสภาพของน้ำท่วมหรืออะไรมาจากทางทีวีมาก่อนเนี้ยค่ะ แล้วก็เคยเห็นด้วยว่ามีผู้คนที่มาช่วยเหลือนะคะในน้ำท่วมแต่ว่าความสุขที่ได้วันนี้มันไม่เหมือนกันนะคะแบบแล้วก็สิ่งที่เราได้เผชิญจริงๆอ่ะมันโหถ้าจินตนาการว่าเราต้องอยู่ที่นี่เราต้องอาศัยอยู่ที่บ้านชั้นสองแม้กระทั่งบางบ้านเนี่ยจะต้องอาศัยบ้านคนอื่นอยู่อย่างเงี้ยแล้วบางบ้านเนี่ยที่เราเข้าไปจริงๆอะค่ะก็เป็นแค่คุณตาคุณยายที่นั่งอยู่ต้องรอคนมาช่วยจริงๆอย่างเงี้ยพวกเราก็รู้สึกจริง ๆ ดีใจนะคะ มีที่ได้มีโอกาสไปส่วนหนึ่งเนี่ยค่ะมาช่วย แล้วก็คิดว่าอยากที่จะประชาสัมพันธ์จริงๆนะคะว่าพวกเขายังต้องการรอคอยอะค่ะสิ่งที่เรียกว่ากำลังใจอะค่ะแน่นอนว่ากำลังใจที่อยู่หน้าทีวีกับกำลังใจที่เราได้มาจากที่เนี่ยมันก็ต่างกันใช่ไหมคะความสุขที่ได้รับก็ต่างกันเช่นกันค่ะ อยากที่จะได้มาเห็นบรรยากาศที่ทุกคนช่วยเหลือกันในชุมชนอย่างเงี้ยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งรู้สึกเลยค่ะว่า เวลาที่เราเนี่ยไปให้ของพวกเขาอะโอ้โหรอยยิ้มมันดีมากๆเลยอะค่ะ มันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกได้สัมผัสได้ว่าพวกเขารอคอยพวกเราจริงๆเงี้ยหลังจากนี้ต่อไปก็อยากที่จะเป็นกำลังใจให้อะค่ะของคุณลุงคุณป้าให้เขามีแรงสู้ต่อไปนะคะ ถึงแม้ว่าพวกเราอาจจะไม่ได้กลับมาบ่อยๆ แล้วก็ตามอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ